2 รูปแบบ 2 สไตล์ งานเลี่ยมกรอบทองคำแท้หลวงพ่อรวยและหลวงพ่อพัดในสไตล์แบบรักษาสีลงยาเดิม วงซ้ายจะเป็นแหวนหลวงพ่อพัดค่ะและ 3K ส่วนวงขวาจะเป็นแหวนหลวงพ่อรวย ลงยาทั้ง 2 แบบต้องใช้เทคนิคงานเลี่ยมด้วยเลเซอร์ประกอบค่ะ เป็นการรักษาสีลงยาเดิม และจะต้องทำการยกหน้าพระป้องกันจมูกหน้าพระสึกค่ะ วงขวานี้เป็นงานเลี่ยมแบบขอบซาติน สลับแกะลาย วงซ้ายจากแหวนเป็นซาตินแล้ว ใช้งานแกะลายตัดเพื่อความโดดเด่นค่ะ เราจะมาดูกันที่หลวงพ่อพัดกันก่อนนะคะ เกตว่างานเลี่ยมที่เป็นการใช้แบบเลเซอร์ประกอบ ฐานของแหวนทั้งสองวงจะมีความหนามากพิเศษ เนื่องจากว่าจะต้องใช้เลเซอร์ประกอบในส่วนของการเลี่ยมนั้นถ้าหากทำบางจนเกินไปอาจจะปริและฉีกขาดได้ง่ายค่ะ วงขวางานเลี่ยมแหวนรักษาสีลงยา มีการใช้เพชรประกอบในงานเลี่ยม ให้แหวนดูหรูหราเลอค่าขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนคะ แกะลายหรือซาติน